ร่างกายนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา ทั้งนี้เพราะร่างกายมันตาย แต่ความจริงร่างกายนี่เราไม่ต้องการให้มันตายแต่มันก็จะตาย เราไม่ต้องการให้ร่างกายแก่มันก็ไม่ยอมมันจะแก่ เราไม่ต้องการให้มันป่วยป้องกันทุกอย่างไม่ให้มันป่วยมันก็ไม่ยอมมันจะป่วยในที่สุดมาถึงวาระที่มันจะตายเราไม่ต้องการให้มันตายมันก็จะตาย อันนี้ก็แสดงว่าร่างกายที่ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา ถ้าอย่างนั้นญาติโยมอาจจะถามว่าถ้าเราจริงๆเป็นใคร ก็ต้องตอบตามภาษาหนังสือบอกว่าร่างกายของเราจริงก็คือจิต จิตนี่คือเรา ถ้าตอบตามภาษานักปฏิบัติก็เรียกว่าเขาว่าเราก็คืออธิสมานกาย กายภายในที่ซ้อนกายนี้อยู่นั่นคือเรา ทีนี้คำว่าอธิสมานกายหมายถึงอะไรบางคนก็ไม่รู้จัก ทั้งนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดาเพราะไม่เคยประสบมาก่อน ก็ต้องขอบอกว่าร่างกายที่เราฝันเรานอนหลับ แล้วก็เราฝันว่าไปทำโน่นไปทำนี่บางครั้งต้องหนีอะไรมาก็ตามและทำงานหนักๆเหนื่อย ตื่นขึ้นมายังเหนื่อย ไอ้ตัวที่ฝันไปนั่นคือเราจริงๆขณะที่เราฝันร่างกายมันนอนเฉยๆนอนที่เดิม แต่ว่ามันรู้สึกว่าไปโน่นไปนี่ได้นั่นคือเรา และร่างกายที่เราฝันนี่บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทที่จะบอกว่าถ้าตายจากความเป็นคนเมื่อไร ถ้าเวลานั้นจิตใจเกาะบาป บาปก็จะพาไปสู่อบายภูมิคือเป็นสัตว์นรกบ้างเป็นเปรตบ้างเป็นสุรกายบ้างเป็นสัตว์เดรัจฉานบ้าง ถ้าจิตใจเกาะความดีสิ่งที่เป็นบุญกุศลมีทานมีศีลเป็นต้นและภาวนา อย่างนี้ก็ไปเกิดเป็นเทวดาบ้างเป็นพรหมบ้างถ้าจิตสะอาดถึงที่สุดก็ไปนิพพาน